สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะป้าโอ๊ตมีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์นะคะเซ็กส์นะ วันนี้เนี่ยคุณจะเห็นโป๊ดแปลกตาไปเล็กน้อยจากที่เคยมีไมค์ถือใช่ไหม ลืมเอาไมค์มานะ เดินมาจากบ้านเพื่อจะมาฝึกบินโดรนตรงนี้นะคะโป๊ดไปหาหมอฟันมา แล้วก็มีการคุยกันสัพเพเหระแหละ แล้วเขาก็คุยถึงเรื่องประเทศไทยเรื่องอื่นๆ แล้วโป๊ดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโป๊ดไปคุยแล้วเข้าในส่วนของ เรื่องเซ็กส์ได้ยังไงนะ ก็เล่าให้เขาฟังว่า ความคิดของ คนไทยเนี่ยยังมีผู้หญิงไทยหลายๆคนที่คิดและเข้าใจว่าการที่เราเนี่ยมีแฟนฝรั่ง หรือยังไม่ได้เป็นแฟนแค่คบกับฝรั่ง แค่เริ่มต้นระยะสั้นๆ แล้วเราก็ต้องไปยอมมีเซ็กกับเขา เพราะเราคิดว่าวัฒนธรรมของฝรั่งเนี่ย ต้องมี นอนกันมีอะไรกันมีความสัมพันธ์ทางกายกันแล้วผู้ชายก็จะรักเราจะคบกับเราหรือ เขาอาจจะไม่คบกับเราอะแต่เมื่อเขาอยากมีเราก็คิดว่าเออก็ต้องมีกับเขาเพราะวัฒนธรรมเขาเป็นอย่างนั้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็ต้องคบกับเราเพราะเราคงไม่คิดหรอกว่าเราไปมีอะไรกับเขาแล้วเขาจะไม่คบกับเรา เราคงไม่คิดใช่ไหมล่ะ แต่ใครที่เป็นลักษณะว่า แค่มีความต้องการตรงกันแล้วไม่ต้องรับผิดชอบฉันก็ได้ อันนี้ก็อีกอีกแบบหนึ่งนะ ทาง คนทำฟันและหมอฟันเนี่ยก็เป็นอเมริกันนะ ที่พอไปหาเขาเนี่ยเขาก็พูดให้ฟังว่า ไม่ใช่ แต่โป๊ดพูดไปถึงอย่าเพิ่งนะว่าแต่อะไร คือโป๊ดพูดไปถึงว่าเมื่อก่อนตอนที่โป๊ดอยู่ไทยยังไม่เคยมาไงโป๊ดก็ดูหนังฝรั่ง American Pie แล้วจะมีงาน prom เด็กที่เพิ่งจบ high school ก็มีงาน prom กัน แล้วในงาน prom เนี่ยก็ต้องไปนอนกันอย่างนี้ พอมาอยู่อเมริกาโป๊ดก็ถามมิสเตอร์ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า มิสเตอร์ก็บอกว่า มันเป็นหนังนะ you มันเป็นหนังเอ่อเมื่อกี้ก็พอเล่าเล่าให้ทางเจ้าหน้าที่ทำฟันฟังเขาก็บอก ใช่ ในชีวิตจริงน่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นทั้งหมด แต่ เด็กๆผู้หญิงอื่นๆ อาจจะไม่ใช่เด็กวัยรุ่นแล้วก็เป็นผู้หญิงผู้ใหญ่ก็มีนะ ที่เป็นฝรั่งอ่ะก็มีความคิดเหมือนที่ ผู้หญิงไทยหลายๆคนคิดเหมือนกัน แล้วเขาก็บอกว่า ผู้หญิงทั่วโลกอ่ะก็มีจำนวนหนึ่งที่คิดเหมือนกันว่าการที่เราไปมีเราคือผู้หญิงนะ ไปยอมมีความสัมพันธ์ทางกายกับเขาเนี่ย แล้วเขาจะเป็นแฟนกับเรา อย่างเงี้ยมีมีโปก็เลยเออหรอนึกว่าโปก็คิดว่าเออฝรั่งไม่มีไงมี แต่ ก็ไม่ใช่ทุกคนอย่างที่บอกไป ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วจะมาบอกว่าการที่ เราเราคือผู้หญิงนะคิดว่าเออมันเป็นวัฒนธรรมของเขาเนี่ยว่าต้องยอมมีความสัมพันธ์ทางกายกับเขาแล้วเขาถึงจะชอบเราถึงจะไม่ทิ้งเราไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยป้าโอ๊ตมองว่าเป็นความคิดของผู้ชายไงด้านผู้ชายอ่ะผู้ชายก็อยากมีไง แต่ถ้าผู้หญิงไม่พร้อมไม่อยากมีอ่ะ ก็ไม่ต้องมีบอกเขาไปผู้ชายที่เขาให้เกียรติเขารอได้ไม่ว่าจะยุคไหนนะป้าโอ๊ตมั่นใจว่าเหมือนกันหมดแหละไม่ว่ามันจะผ่านมาแล้วสิบปีอย่างโบ๊ทเงี้ยมันสิบกว่าปีมาแล้วเงี้ยหรือเพิ่งจะเกิดขึ้นน่ะ ถ้าผู้ชายรอไม่ได้ คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะยอมให้เขาหรือคุณจะเลิกกับเขาไปเลยก็แล้วแต่คุณนะแต่เรื่องของการมีความสัมพันธ์ทางกายกันเนี่ยนะ เรายังไม่พูดถึงการที่ เป็นสามีภรรยากันแล้วเรายังไม่เราไม่พูดถึงนะอันนั้นอีกแบบหนึ่งนะ ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นสามีภรรยากันลึกซึ้งอะไรคุณแค่เริ่มคบกันแล้วผู้ชายต้องการมีด้วยแล้วคุณไม่อยากมีกับเขาไม่ว่าคุณจะยังไม่พร้อมหรือคุณไม่ไว้ใจเขาหรือใดก็ตามก็ไม่ต้องมีนะไม่ผิดไม่ผิดแล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่าเออมันเป็นวัฒนธรรมของฝรั่ง เพราะฝรั่งเนี่ยเขาต้องมีอะไรกันก่อนไม่ต้องมันเป็นความคิดของแต่ละบุคคลนะคะนี่จากที่คุยกับฝรั่งผู้หญิงมานะผู้หญิงก็มีความคิดหลากหลายแล้วผู้หญิงก็มีความคิดที่เหมือนเหมือนกันอย่างที่คุยไปแล้วตอนต้นว่า ก็ต้องมีอะไรกับเขาไงพอมีอะไรกับเขาแล้วก็จะผูกมัดเขาได้คือความคิดของผู้หญิงที่แบบนี้ก็ยังมีอยู่แล้วก็มีความคิดที่ ก็แค่อยากมีเฉยๆไม่จำเป็นต้องผูกมัดกันก็มีแต่ผู้ชายหลายคนเขาก็มีความคิดที่ว่าเออเมื่อฉันมีอะไรกับผู้หญิงแล้วเนี่ยฉันต้องรับผิดชอบเขาก็มีผู้ชายแบบนี้ก็มีและก็มีผู้ชายแบบที่ ก็ในเมื่อผู้หญิง เอ่อเขาเรียกอะไรนะไม่ใช่สมยอมคือพร้อมใจเดี๋ยวเขาเรียกอะไรอะยินยอมเออยินยอมเองอันนั้นเขาก็ไม่เห็นต้องรับผิดชอบเลยเพราะเขาไม่ได้บังคับขืนใจขู่เข็นใดๆก็มีความคิดแบบนี้นะ ในกรณีที่เป็นสามีภรรยากันแล้วนะไม่ว่าจะทางกฎหมายหรือทาง ความสัมพันธ์พฤตินัยอ่ะพฤตินัยก็คือมันต้องมีการ มีความสัมพันธ์ทางกายกันมาแล้วแล้วก็คบกันอยู่ยืดยะยืดเขาเรียกอะไรยะเนิ่นนานอ่ะเนิ่นนานแล้ว ทางผู้หญิงก็มีความคิดว่าฉันจะใช้เรื่องนี้ความสัมพันธ์ทางกายเนี่ยมาเป็นสิ่งที่ผูกมัดสามีฉันอันนี้ก็เรื่องของคุณไงเพราะว่ามีหลายๆคนที่เขาสอนในเรื่องของเพศสัมพันธ์นะคะแล้วก็มี บางคน โป๊ดคิดว่าหลายๆคนคงรู้แหละว่าหมายถึงใคร เขาสอนในลักษณะที่ เป็นการหาเงินนะคะโป๊ดไม่อยากใช้คำว่าแบบนั้นคือเขาเรียกว่าอะไรนะคุณคิดกันเอาเองนะโป๊ดมั่นใจว่าคุณมีวุฒิภาวะที่คุณจะคิดได้ว่าคืออะไรนะ เพราะ จากที่โป๊ดไปดูเขาอะโป๊ดก็ดูดูเพื่อหาข้อมูลนะโป๊ดไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำแต่โป๊ดชื่นชมว่าเขาเก่งด้านการตลาดเพราะ เขาได้เงินไงเขาได้เงินจากสิ่งที่เขาแนะนำผู้หญิงไงแล้วก็มีผู้หญิงหลายๆคนที่ ก็ชื่นชอบเขาและเชื่อเขาแล้วก็ทำแล้วก็ซื้อสินค้าเขาก็มีขายสินค้าด้วยนะ แต่โป้ยังไม่เคยเห็นเขาอะ ออกมาเปิดว่าเขามีสามีเป็นตัวเป็นตนเพราะฉะนั้นการที่เขาสอนและแนะนำในเรื่องของ เซ็กส์ เพื่อจะเอาไปปฏิบัติกับสามีแล้วคุณก็เชื่อว่าเออไปทำกับสามีดีอันนี้ก็ก็เป็นส่วนตัวของคุณนะถ้าคุณเอาไปใช้กับสามีคือผู้ชายคนเดียวอ่ะก็แล้วไปแต่ถ้าคุณทำในลักษณะที่เขาสอนคือ ทำเพื่อจะให้ผู้ชายยอมจ่ายเงินให้คุณแล้วก็ไม่ใช่อยู่ที่ผู้ชายคนเดียวไงก็มีผู้ชายไปอีกเรื่อยๆเพราะคุณต้องการเงินแบบนี้ ไม่ใช่ลักษณะที่เป็นสามีภรรยากันแล้วไงมันเป็นลักษณะอะไรคุณก็คิดเอากันเองแล้วกันนะแต่ในอีกคนนึงเขาก็มีนะแต่คนนี้เนี่ยเป็น เป็นคนที่สอนแล้วก็ บุคลิกลักษณะเขาอะดูดีสวยแต่สิ่งที่โบทอะไม่ชอบแต่มันเรื่องของเขานะ คือเขาใช้คำไม่สุภาพเลยเขาพูดคำหยาบอวัยวะเพศหญิงเพศชายเขาก็พูดตรงๆเลยว่ามันเรียกว่าอะไรแบบในทางที่มันไม่สุภาพนั่นแหละแล้วก็สอนว่าเออมันต้องปฏิบัติยังไงทำยังไงคือทำไมโบทถึงรู้โบทก็ไปดูไงเพราะโบทต้องต้องหาข้อมูลไงว่าเออมันมีอะไรเกิดขึ้นยังไงบ้างโบทก็เอามาพูดให้ฟังสำหรับใครที่ อาจจะ มีความคิด ที่ ไปทาง ที่มันไม่ควรจะเป็นอะแล้วคุณมาฟังป้าโอ๊ตถ้าคุณมามาฟังนะคุณก็อาจจะคิดอะไรได้ ดีขึ้นนิดนึงจากสิ่งที่คุณคิดก็ได้หรือถ้าคุณไม่เห็นด้วยอันนั้นก็ไม่เป็นไรนะเพราะมันมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะคือ ถ้า ฝึกไปไปเรียนกับเขาแล้วคุณก็ชอบในสิ่งที่เขาพูดคุณอาจจะไม่สนใจว่าเขาพูดคำหยาบแต่สิ่งที่เขาสอนเออมันดีสำหรับคุณแล้วคุณเอาไปใช้ผูกมัดสามีหรือผู้ชายของคุณได้ก็ดีไปไง แต่สิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องคือเอ้ย เงินที่เข้าไปเรียนค่าใช้จ่ายมันก็แพงเนาะ ก็แล้วแต่นะเพราะตังใครตังมันไม่ใช่ตังโบอยู่แล้วอะยังไง เขาทำแล้วเขาก็พูดคำหยาบแล้วเขาก็ได้ลูกค้า คนที่ได้ก็คือเขาไง <laughs> ไม่ใช่ป้าโอ๊ตไง เพียงแต่ว่าป้าโอ๊ตมองว่าทำไมเขาต้องพูดคำหยาบด้วยอ่ะ ไม่จำเป็นเลยหรือเปล่าในการสอนพูดคำธรรมดาที่ฟังดูแล้วน่ารักน่ารัก จุกกูจุกกูจุจูจิ๋มอะไรอย่างนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องพูดคำตรงๆเลย ดีไหมอ่ะ คือ เขาพูดใน ในการสอนส่วนตัวแหละจริงๆแล้วแต่ว่ามี บางส่วนก็ออกสื่อสาธารณะมาไม่งั้นเราจะรู้ได้ยังไงล่ะนะ คุณก็เอาไปพิจารณากันเองแล้วกัน คือถ้าใครเรียนแล้วเอาไปใช้ ดึงดูดหรือมัดสามีคุณไว้ได้ก็ดีไปสำหรับป้าโอ๊ตแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เอามามัดสามีสามีป้าโอ๊ตเลย เพราะว่าสามีป้าโอ๊ตก็ไม่ได้ฝักใฝ่เรื่องนี้ แล้วตัวป้าโอ๊ตเองก็ไม่ชอบ ใช่มันเป็นธรรมชาติ มันก็เคยมี เคยมีแป๊บๆแล้วก็ไม่มี คือเมื่อโอ๊ตไม่ไม่อยากมี เขาก็ไม่ได้มา บังคับ หรือ ต้องมาน้อยอกน้อยใจกันหรือเป็นปัญหาไม่ใช่ของโบ๊ทไม่เป็นนะ แต่ถ้าใครเป็นแล้วคุณคิดว่าเออมันต้องปรับปรุง คุณต้องไปเข้าเรียนหรือทำตามที่เขาแนะนำอันนั้นก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณทำแล้ว ได้ผลกับชีวิตคู่ของคุณก็ดีใจด้วยนะ ก็เท่านี้แหละ เอามาบอกกันว่า โดยจุดประสงค์หลักๆของวิดีโอนี้คือ ถ้าคุณไม่อยากมี คุณก็ไม่ต้องมีไง คุณไม่จำเป็นต้องไปตามใจผู้ชายนะคะ เพราะว่า มันไม่เกี่ยวว่า เอ้ย มันเป็นวัฒนธรรมของเขาของประเทศเขาแล้วเราจะต้องมีไม่ใช่นะคะ มันเป็นความต้องการของฝ่ายชายไง แล้วฝ่ายหญิงต้องไป ทำให้ตามความต้องการเขาไปเอาใจเขาเพื่ออยากจะให้เขารักเราหรือเปล่า ก็คิดกันเอาเองแล้วกันนะสำหรับป้าโอ๊ตแล้วไม่นะคะ แล้วก็ได้ยินจากปากของฝรั่งผู้หญิงพูดมาเองว่า ไม่ไม่ทุกคนนะคะ ไปละขอให้มีความสุขนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ